ขอผู้บ่าว เริ่ม นะคะ มันจะไลฟ์สดนะคะ
You change it to your name.
Thank you <laughs> ไปไป มาสนุกด้วยกันนะคะ ตอนนี้แบบว่าที่ไหนก็ปิดนะคะ เพราะว่าเขากลัว snow ลงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแวะรับชมนะคะ ตอนนี้แบบทุกคนก็ enjoy นะ enjoy มากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมนะคะ ทุกคนก็ enjoy นะคะเพราะว่ามากับบอสนะคะ มาสองคู่นะคะแล้วตุ๊กคนเดียวนะสาวโสดคนเดียวนะเขากำลังหาผู้ชายให้แต่ Tukta ไม่เอานะคะ With well get the girl in the blue on. Yes, thank you. I will it if I want. <laughs> ไอ้ข้านนะที่นี่เป็นอะไรกันสเปรย์นะคะ ก็มา enjoy นะคะ หลังจากเลิกงาน I come out for enjoy for after working นะคะ For after work นะ Enjoy my life นะ Be too happy เนอะ Sometimes I have to close like a microphone นะครับ English song cannot like นะ Alright, I like dancing นะ I like dancing. <laughs> Okay now.
Some people like a karaoke. Yeah, they have karaoke and like a open like a music for them. Table pool and singing. You can sing นะคะ Have a like a karaoke too นะ Yeah, karaoke. <laughs> อันนี้แฟนของพี่สาวนะคะ เขามาเป็นคู่เป็นคู่นะ เขาบอกว่าเขาจะหาแฟนให้ Tukta นะ Tukta บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะ เพราะว่าคนไม่เยอะเพราะว่าเขาบอกว่า snow จะลงเนาะแต่ว่า snow อันนี้นะคาราโอเกะเนี่ย Have it karaoke too.
ขอโทษทีนะต้องปิดเสียงนะคะเพราะว่ากลัวอันนี้เนาะก็อย่างว่านั่นแหละ
ไม่ใช่คัมมิ่งแกมาเด่นแล้ว มันไม่ใช่คัมมิ่งมาเด่นแล้วยาย
สวัสดีนะ สวัสดีทุกคนที่แวะมาชมนะคะ เงียบ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำมา เมาแล้ว
มันนี่ไม่ใช่แล้วยาย
ฮะ
มันร้องฟักกิ้งคามาเด่นภาษา
เป็นคาราโอเกะนะคะ ที่นี่นะคะ ทั้งแดนทั้งเต้นนะคะ เงียบขนาด เป็นคาราโอเกะนะ มันจะไม่เห็นไง เพราะมันมีขาตั้งนะคะ พาเที่ยวนะวันนี้ เพราะว่าเขาบอกว่า snow จะลงไงก็เลยที่อื่นปิดหมดเลยเทคเธอปิดหมดเลยนะ
I'm choosing a song. Give me a minute, please.
What's singing?
I'm not sure. You chose. No?
No?
You chose. Do you want to dance?
I dance it. You do it, you said. <laughs> อันนี้นะ อันนี้เขามาเป็นคู่ๆนะ เขามาเป็นคู่ๆนะ เราไม่มีคู่ไง <laughs> อันนี้คู่เขานะ คู่เขาคู่ใครคู่มันเนาะ เขามาเป็นคู่นะ เรามาเนาะ ทวดชอบแดน ตื่นแดนนะ มีแต่เด็กๆ <laughs> มีแต่เด็กๆนะรุ่นลูกทั้งนั้นเลยอ่ะ มองไปก็ลูกทั้งนั้นเลย อะไรของยูอีกนี่ อันนี้แฟนของพี่สาวนะ เมียวเมียว
I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you make me some kind of superstar. You got a love for you no matter where you are. Make you look right.
Whoa, sexy man the bar, gonna sing up. I'm too sexy for my shoe. Sexy for my shoe.
What is this place called?
I'm too sexy for my shoe. Too sexy for.
แต่ละคนไม่ไหวแล้วนะคะแต่ละคนไม่ไหวแล้ว
I'm too sexy.
โอ้ยสาวๆนะคะ เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนาะ Yes Tukta ฮัลโหล Yes let's feel นะคะ I come out for drinking นะ yeah, for with my sister, okay?
มีแล้วเหรอ
You right? <laughs> You look at me there. ฮะ Okay, good then. ผู้บ่าวนะตำนะ
Hey, sorry, sorry.
เด็กวัยรุ่นนะ
Hey, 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 hey.
Yes, thank you. เออ มันมีแต่เด็กวัยรุ่นน่ะ น้องข้าว มีแต่รุ่นลูกอ่ะ รุ่นลูกอ่ะ ฮะ
จะไปไหน
I wanna go, oh, oh, all the way, hey, hey.
กลับไปแล้ว
I wanna go, oh, oh, all the way, hey,
พี่แดนแล้วพี่สุดแล้ว สุดแล้วเนี่ย
I wanna go, oh, oh, all the way, hey, hey.
แล้ว ไม่ก็เล่น
I wanna go, oh, oh, all the way, hey, hey.
เพราะว่าไปที่อื่นแล้วก็กลับไปห้องนอน พี่จะกลับไปห้องนอนไหม เออ มันก็มีแค่นี้แหละก็ดื่ม แค่นั้น ไม่มีแล้ว ปิดหมดนะ อยู่นี่แหละ
I'm doing nothing.
โอเค
And I think I'm doing nothing wrong.
ไม่เรากำลังพูดช้อยกันนะคะ ว่าจะไปที่ไหน
I'm gonna sing with my voice
เพราะว่าข่าวออกมาว่าสโนว์ลงไง
nothing space
แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ลงไง ก็ เลย
You can tell them everything.
ผับเผิบปิดหมดเลยอ่ะ เออเป็นบางพื้นที่
We can say whatever, I don't care. Yeah. You wanna play it cool,
ฟังคาราโอเกะแล้ว
then I got news for you.
ก็สนุกนะ
It's getting hotter, hotter in here.
เต้น ไป
So when I speak, listen, this is my decision, and you keep on messing up the words. So when I speak, listen, 'cause you keep on pushing, like I need permission to be heard. I'm gonna lift it, lift it higher. I'm gonna lift it, lift it higher. So when I speak, listen, this is my decision. And you keep on messing up the words. I'm getting closer,
บอกว่าให้น้องไปหาผัวสุดท้ายกลับบ้าน
I'm moving in. Yeah, I think you know.
บอกให้ผัว เออ
'Cause I have said I play a game, but I'm not gonna say no name. But you and I know who to blame. So you can tell them, yeah, you can go ahead and point me. 'Cause I have finished with myself, and I don't need your help. I'm gonna do this and do it right. When I speak, listen, this is my decision. And you keep on messing up the words. So when I speak, listen, 'cause of you pushing, like I need permission to be heard. I'm gonna lift it, lift it higher. I'm gonna lift it, lift it higher. So when I speak, listen, this is my decision. And you keep on messing up the words. When you go higher, I go higher. Yeah, you can try, but I go higher. So you think, boy, all that I can do is listen, so listen. Listen.
มันไม่มีที่ไปแล้วใช่ค่ะ
มันไม่มีที่ไปแล้วเราจะอยู่ ใช่ไหม
When I speak, listen, this is my
บ้านเกย์เราก็ไม่ได้สนเพราะเรา ไม่ได้ชอบเกย์
and you keep on messing up the world. So when I speak, listen, 'cause you keep on pushing, like I need permission to be heard. I'm gonna lift Lift it higher. I'm gonna lift it, lift it higher. So when I sing, listen, this is my secret, and you keep on message of the world.
พี่สาวเราจะกลับบ้านกันแล้ว
Rule number one is I gotta have fun. But baby, when you're done, you gotta be the first to run. Rule number two, just don't get attached
ไม่เลิกงานไง I after work okay not I think 24 hour
to somebody you do. So let me tell you,
กลับแล้วเหรอ
เสื้อแฟน พี่เดี๋ยวก่อน
got me heartbreaker, boys
ไปไหนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไป
are like a little danger.
ไปไหน
We're getting falling for a
เกบาไปที่อื่นไป
ไปเกบาร์มันไม่มีที่เปิดแล้วพี่จะไปไหน
singer, a player singing I love
ไปร้านพี่เอนี่สามคนพอ
มันก็ไม่มีที่เปิดมันก็ไม่สนุกแล้ว
Boys, they look like danger.
มันไม่มีที่อื่น เปิด
We're getting falling for a stranger,
พากันไปหมดแล้ว
a player
ถ้าเปิดเออตุ๊กก็ได้กลับบ้าน
I love you.
ไม่ต้องกลับแต่ว่าเราหา ที่ไป
He's a kangaroo.
มันไม่มีที่ใหม่แล้วพี่เนี่ยสุดแล้ว
Ooh, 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 ooh.
มันไม่มีที่เปิดแล้วพี่จะไปไหน
Ooh, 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 ooh,
เออ เราจะกลับไงแล้วมันจะไปที่อื่นแล้ว มันจะไปที่ไหน
ooh, 'cause I love you. Rule number three, wear your heart on your sleeve.
อย่าอยากกลับอย่าอยากกลับอย่าเมา
ไปกินที่บ้านเขา
อย่าเมา
โอ้
But never on your feet, unless you wanna take that feet.
ก็เซ็ต หาผัวให้น้องดูนะ ทุกคนเป็นพยานนะหาผัวให้น้องแต่ตัวเองอ้อนกลับนะ
Rule number four,
นิสัยเสีย มากนะวันนี้นะ
gotta keep looking tall.
นิสัยเสียมาก
เสีย
ตัวเองหึงผัวน่ะว่าง่ายๆตัวเองหึงผัว
มาคุยอะไรสัตว์
หึงผัวเนี่ยอะไรทำไมต้องรีบกลับถ้าไม่หึงผัวอะ
โอ้โหงงแต่ว่ามันไม่ใช่ที่เรา
มันถึงเขาจะถึงจะตายนี้ก็ใช่เราไม่ได้มาสนใจเรามาเกย์เหรอ
เขาอื่นมีปะวะ
มันไม่ได้สนใจผู้หญิงเขาก็มีโอ้ย
Then you're just okay to enjoy being hurt.
เออ โอ้ย บ้า
When
รู้งี้ไม่มาก็ดีแล้วเนี่ยกลับบ้านนอนเอาจริงๆหนูรู้อย่างนี้หนูกลับบ้านจริงนะ
glory,
เพราะมันไม่มีที่เปิดแล้วเอาจริงๆ
now.
เบิ้ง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 ใหญ่เบิ้งเบิ้งใหญ่
รู้เบิ่งเลยเลยอ่ะ
อ๋อใหญ่เมาใหญ่เมาใหญ่เมาค่ะใหญ่เมา
รู้ว่าเบิ่งเออเบิ่งแล้วเลยมา
นะเนี่ยมาพาน้องไป
มันไม่มีทางอื่นแล้ว
มี
ไม่มี
พาไป
ไม่มี
มีเนี่ยพาไป
นั่นแหันตีเอาตีที่หน้าหนูเลยเอาการันตีที่หน้าหนูเลยอะถ้ามีภาพปืนเปิดอะ การันตีมา
Oh shit, man. Hey, don't put that me in here. Man. Fucking hell, me,
นะ เออ
I got your money, eh?
เออเออ fuck off
She's live again.
เดี๋ยวกูเลียให้ เฮ้ย
เดี๋ยวกูเลียให้ทีนี้
มันเลียเหี้ยอะไรในนี้
กูจะเลียให้
มันเลียไม่ได้ โอ้ย
กูเลียไอ้เหี้ย
แต่ละคนมันไม่ใช่ โอเคทุกคน we go home นะ
ไอ้เหี้ยกูเลียอาหันมาให้กูเรียกกูเลียให้
เออ มันเลียไม่ได้
มาหัน มา
bye bye นะคะ
Oh, fuck.
กูเลียไอ้สัส
เลียไม่ได้
กูจะเลียไอ้เหี้ย
มันเลียไม่ได้ อันนี้มีแต่ดำๆนะ
หันมาหันมา
มันเลียไม่ได้ไหมมันออก YouTube ไม่ได้บอก โอ้ย โอเคนะลงไลน์แล้วนะคะ เพราะว่าต้องเดินกลับบ้านแล้วนะ พวกพี่เขาเมาแล้ว หมดสนุก หมดกัน หมดกัน หมดกัน
Oh no, the gate. No, the gate.
อันนี้ก็ภาพแต่มันปิด